ห้าพระเกจิจังหวัดชลบุรี อันดับที่หนึ่งนะครับไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับบรมครูแห่งจังหวัดชลบุรีเลยนะครับนั่นก็คือหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับท่านได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเครื่องรางผ้ายันต์ต่างๆนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีทั้งของที่แท้แล้วก็ของที่เก๊ลอกเลียนแบบเนี่ยเยอะมากนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับศรัทธาในหลวงพ่ออีนะครับก็สามารถนะค่อยๆศึกษานะครับแล้วก็หามาสะสมบูชากันได้ครับอันดับที่สองนะครับก็คือหลวงปู่เฮียงวัดป่าจังหวัดชลบุรีนะครับหลวงปู่เฮียงนะครับท่านได้สร้างวัตถุมงคลที่เป็นพระปิดตาไว้เนี่ยนะครับหลากหลายรูปแบบเลยนะครับแล้วก็มีมูลค่าตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับที่ศรัทธาและก็ชอบนะครับในหลวงปู่เฮียงวัดป่าเนี่ยนะครับค่อยๆหาศึกษานะครับแล้วก็นำมาสะสมนะครับแล้วตามกำลังที่ตัวเองเช่าบูชาไหวได้เลยครับ อันดับที่สามนะครับนั่นก็คือเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะครับเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะครับท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญเอาไว้นะครับแล้วก็พระปิดตาไว้เนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยนะครับแล้วก็มีมูลค่าเนี่ยตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับศรัทธาในเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาเนี่ยครับก็หามาบูชากันได้ครับอันดับที่สี่นะครับนั่นก็คือหลวงปู่เริ่มวัดจุกกระเชอนะครับหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะครับต้องบอกงี้ว่าหลายๆท่านนะครับก็เคยเข้าไปกราบท่านนะฮะแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหลวงพ่อเริ่มเนี่ยเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วก็ได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้ให้ลูกศิษย์เนี่ยบูชาติดตัวกันแล้วก็เกิดประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับที่ศรัทธาในเกจิจังหวัดชลบุรีนะครับผมก็ขอแนะนำเป็นหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชออีกหนึ่งรูปครับมากันจนถึงอันดับที่ห้านะครับอันดับที่ห้านะครับขอแนะนำเป็นหลวงพ่อโดวัดนามาตูมนะฮะคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นคนจังหวัดชลบุรีเองเนี่ยนะครับไม่มากก็น้อยนะครับต้องคุ้นชื่อของหลวงพ่อโดวัดนามาตูมกันนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าหลวงพ่อโดวัดนามาตูมนะครับท่านก็ได้สร้างนะครับถาวรวัตถุแล้วก็วัตถุมงคลเอาไว้เนี่ยหลากหลายเลยนะครับก็ถ้าท่านใดนะครับอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับมีโอกาสก็แนะนำอยากให้ไปกราบหลวงพ่อโดวัดนามาตูมกันได้เลยนะครับครับแล้วนี่ก็คือห้าพระเกจินะครับที่ทางร้านวังพระเครื่องเรานะครับได้หยิบยกมาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับที่รับชมแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่องทางวังพระเครื่องนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดติดตามทุกๆช่องทางวังพระเครื่องเราด้วยนะครับและ อี พี หน้านะครับจะนำห้าพระเกจิจังหวัดใดมาให้ทุกท่านได้รับชมฝากติดตามกันด้วยครับ